อาจารย์สามารถไปต่อแหละ
ข้าวบอกว่า ออก
แล้ว
เขาหมดแล้วเขา
เป็นไง
พลาดลมยกห้า
ฮะ
พลาดลมยกห้า
พลาดล้มยกห้าอ๋อ แล้วผ่านสี่ยกไปเป็นไง เดี๋ยว
บอกว่าเห็นร่มไม่ได้
สวัสดีครับน้อง เป็นไง เต็มที่แล้วนะ ไอ้จังหวะนั้นมันเราลื่นเองหรือว่า
ลื่นนะ
ถ้าไม่พลาดลูกนั้นเนี่ยคิดว่าเราชนะได้ไหม
ได้ อย่างเดียว
ส่งเขาหนีนะเราก็เดินทำอยู่นะ มี อัดฉีดเท่าไหร่นะถ้าเกิดชนะได้เมื่อกี้ รู้ไหม200,000 กว่านะ เสียดายนะ มีอะไรจะฝากถึงแฟนคลับกองเชียร์หน่อยครับ
โทษลูกพี่ครับ โทษอาจารย์ทุกคนครับ
มีโอกาสอยากจะแก้มือไหม น้ำหนักเท่าไหร่ดีครับ
134
134นะโอเคขอบคุณครับน้องชายครับ
เป็นไง เฉียดฉิวอ่ะ
ครับ
<laughs> ตอนต่อยไปสี่ยกความรู้สึกเป็นไง
เจ็บขาแต่ยกแรกแล้วครับ
ฮะ
เจ็บขา
เจ็บขาตั้งแต่ยกแรกเลยอ่ะโดนอะไรอ่ะ
เตะเข้าข้อพับพอดีเลยครับ
ตรงไหน
จังหวะมันเข้านะ
อ๋อเราเจ็บขาซ้ายอ่ะ
ครับ
อ้าวแล้วเราฝืนทนเจ็บ ต่อย หรือไง
ฝืนครับ
ฝืน
ไปเรื่อยมันก็ชาครับ
เหรอ
ครับ
แล้วตอนนั้นใจแป้วนะ
ก็มีเสียวๆอยู่ครับ
เสียวๆอยู่อ่ะแล้วต่อยยก1 2 3 4ไปไงถึงยกสี่แล้วไปไง
ช่วงยกสี่ครับ
ฮะ
มั่นใจช่วงยกสี่ครับ
ช่วงยกสี่มั่นใจแล้วเขาบอกว่ายกห้าสิงห์ดำอ่ะ
ช่วงปลายยกโอมาได้ลูกที่เขาจังหวะที่เขาลื่นใช่ไหม
ใช่ครับ
ที่ว่าถ้าไม่ได้ลูกนั้นนี่เรามีโอกาสชนะ
ก็มีครับแต่ว่าอาจจะ ลุ้นกว่านี้ครับ
อุ้มหน่อยนะ
มันได้ลูกนั้นลูกเดียวก็คือโล่งเลย
ครับ
ก็มั่นใจเลยว่าชนะ
ครับ
ถึงเกมอย่างเดียว
ใช่
หลังจากนั้น อ๋ออันนี้ถ้าเกิดจะแก้ตัวเขาให้จะให้เขาแก้ตัวไหม
ได้ครับ
ได้อ่ะ คราวนี้ซ้อมมาเป็นไง
ก็ซ้อมมาดีอยู่ครับ ก่อนต่อย2 อาทิตย์ก็เป็นไข้เพิ่งหาย ซ้อมมา2 อาทิตย์
พอใจผลงานตัวเองไหมวันนี้
ก็ยังไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่
ยังไม่พอใจคิดว่าจุดไหนที่ต้องปรับปรุงบ้าง
ก็ ออกอาวุธให้เยอะกว่านี้ครับ
เราอายุเยอะกว่านี้
แล้วก็เดินครับ
วันนี้ชนะแล้วอยากขอบคุณใครบ้างครับ
ก็ขอบคุณเฮียหมาน้อยแล้วก็แม่ปุ๋ยครับแล้วก็ทุกคนที่เป็นกำลังใจครับ
สุดท้ายก็ช่วยให้ FC ช่วยเป็นกำลังใจให้ต่อไปหน่อย
ฝาก FC ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยครับจะทำหน้าที่ให้ดีกว่านี้ครับ
โอเคครับ